บทที่หกสิบเก้าพบปะอย่างพร้อมหน้าเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นหอโอสถก็ยังเปิดทำการเหมือนทุกๆวันเว้นเสียแต่มันยังคงเงียบและรกร้างเช่นเคยเฒ่าแก่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวประจำพร้อมกับกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งด้วยท่าทีผ่อนคลายในช่วงสองสามวันก่อนเขารู้สึกเบื่อหน่ายอย่างมากหลายสิบปีที่ผ่านมาณที่แห่งนี้มันช่างยุ่งซะจนไม่ได้หายใจและตอนนี้เขาต้องการที่จะพักผ่อนอย่างมากแต่เมื่อวันนั้นมาถึงในตอนที่เขาได้มีเวลาพักผ่อนสมใจอยากเขากลับรู้สึกอ้างว้างและไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกแม้ดวงตาของเขาจะจดจ่ออยู่ในหนังสือแต่ในใจของเขากลับไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนายน้อยเย่อย่างมากเมื่อวานนี้หลังจากที่เขากลับมาจากการสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถเขาก็มีท่าทีไร้เรี่ยวแรงอย่างกับว่าเขาได้ใช้พลังทั้งหมดในการหลอมโอสถนายน้อยเย่ได้หลอมโอสถชนิดใดกันถึงได้เป็นแบบนี้และสิ่งที่เฒ่าแก่อยากรู้ที่สุดก็คือในยามวิกาลของเมื่อคืนทันทีที่เย่หยวนฟื้นฟูพลังได้ประมาณครึ่งหนึ่งเขาก็พาหลู่เอ๋อเดินทางกลับไปยังสำนักด้านหูในคืนนั้นนายน้อยเย่ของเขาได้ไปก่อเรื่องอะไรไว้หรือเปล่าหรือที่เขาทำแบบนี้อาจเพื่อหลีกหนีปัญหาในหอโอสถกันแต่เมื่อวานนี้เย่หยวนก็ไปที่สมาคมนักหลอมโอสถเช่นกันหรือว่าบางทีเขาอาจไปก่อเรื่องที่นั่นเมื่อเฒ่าแก่ยิ่งคิดมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสงสัยในบุคลิกที่ผ่านมาของนายน้อยเย่เขาเพิ่งจะกลับตัวมาเป็นคนดีได้ไม่กี่วันแท้ๆแต่เขาก็กลับไปใช้นิสัยเดิมๆอีกแล้วหรือ ก่อนที่เฒ่าแก่กำลังจินตนาการไปไกลกว่านี้จู่ๆก็ได้มีชายแก่สามคนเดินเข้ามายังหอโอสถแม้ว่าช่วงหลังๆมานี้หอโอสถจะเงียบเป็นป่าช้าก็ตามแต่ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาประปรายบ้างเฒ่าแก่ไม่ค่อยให้ความสนใจกับชายแก่เพียงไม่กี่คนที่เดินเข้ามาเท่าไหร่แต่กลับกันเฒ่าแก่ได้จ้องไปที่บางสิ่งบางอย่างที่ชายแก่ถือมาด้วยท่านคือเฒ่าแก่ของที่นี่ใช่หรือไม่พวกเราทั้งสามคนอยากจะขอพบเย่หานพวกเรามีเรื่องบางอย่างที่อยากคุยกับเขาโปรดไปแจ้งเขาด้วยชายชาราคนหนึ่งกล่าวในคราแรกเฒ่าแก่มองไปยังชายแก่ทั้งสามคนอย่างเฉยชาแต่เมื่อสังเกตเห็นป้ายทองบนอกของพวกเขาเฒ่าแก่ก็สะดุ้งด้วยความตกใจในทันทีบนอกชายแก่ทั้งสองมีป้ายสีแดงพร้อมกับดาวที่ติดอยู่สองดวงในขณะที่บนอกของชายแก่อีกคนเป็นป้ายสีทองพร้อมกับดาวทั้งสามดวงที่ติดอยู่ทั้งสามคนนี้คือเซียนโอสถภายในสมาคมนักหลอมโอสถจะมีการแบ่งแยกระดับและตำแหน่งของนักหลอมโอสถเป็นสามระดับตามสีของป้ายโดยตรง ป้ายสีฟ้าจะเป็นระดับต่ำสุด ป้ายสีแดงจะเป็นระดับกลาง และป้ายสีทองคือระดับสูง ทั่วทั้งรัฐฉินมีเพียงคนเดียวที่ครอบครองป้ายสีทอง และคนคนนั้นคือ หัวหน้าใหญ่แห่งสมาคมนักหลอมโอสถอย่างหวูตงเฟย เออถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมแค่อยากเรียกให้มันเรียกง่ายๆครับ และดูจากป้ายของคนสองคนข้างๆ เท่าแก่มั่นใจอย่างมากว่า พวกเขาคือหัวหน้าหว่างและหัวหน้าซุน ทั้งสามขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งสมาคมนักหลอมโอสถ เหตุใดถึงได้มารวมตัวกันแบบนี้ หรือว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น เมื่อเท่าแก่ตระหนักได้เช่นนี้ เขาก็รีบลุกขึ้นและคารวะทั้งสามท่านในทันที พร้อมกับถามออกไปว่า
โปรดรับการคารวะของคนต่ำต้อยเช่นข้าผู้นี้ด้วยเถิด คนต่ำต้อยผู้นี้มันรู้จริงๆว่า เหตุใดพวกท่านทั้งสามต้องการจะมาพบเจ้าของหอโอสถแห่งนี้ด้วย
โอ้ เจ้ารู้จักพวกเราด้วยงั้นหรือ หวังฉินจี้รู้สึกประทับใจที่เท่าแก่คนนี้ปฏิบัติตนเช่นนี้กับเขา
มีใครบ้างในแผ่นดินนี้ที่ไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพวกท่านทั้งสาม แม้ข้าคนนี้จะไม่เคยเห็นพวกท่านมาก่อน แต่ทันทีที่เห็นป้ายเหล่านี้ นอกเหนือจากหัวหน้าทั้งสามแล้ว จะมีใครอื่นอีก
ฮ่าฮ่าเท่าแก่คนนี้ช่างสังเกตจริงๆ ข้าไม่สงสัยเลยว่าเหตุใดเย่หานถึงไว้ใจเจ้าให้มาดูแลหอแห่งนี้ ข้ามาที่นี่ก็เพราะเรื่องเย่หยวน และข้าต้องการจะคุยกับนายของเจ้าเรื่องนี้แหละ ฝากไปบอกนายของเจ้าได้หรือไม่ ทุกคำพูดที่หวังฉินจี้กล่าวออกมา มันช่างสุภาพอย่างมาก แต่ในใจของเท่าแก่มันแทบจะระเบิดออกมาเมื่อได้ยินชื่อเย่หยวน
เมื่อนำเรื่องไปปฏิปต่อกันกับเรื่องเมื่อคืน
จู่ๆเท่าแก่ก็สะท้านไปทั้งตัว
นายน้อยของเขาไปก่อเรื่องอะไรเอาไว้กัน ถึงขนาดหวูตงเฟยจะต้องออกมาด้วยตนเอง นายน้อยของเขากำลังท้าทายเบื้องบน
หวูตงเฟยเป็นคนที่นิ่งเงียบอยู่ตลอด แต่นายน้อยของเขาไปทำอีท่าไหนกันถึงทำให้เขาออกมาด้วยตนเองเช่นนี้กัน ตอนนี้แค่ปัญหาของคฤหาสน์ดวงดาวก็แทบจะทำให้หอโอสถพินาศอยู่แล้ว แถมยังมีปัญหาจากสมาคมนักหลอมโอสถอีก
หรือว่าสวงสวรรค์ต้องการจะลงโทษหอโอสถแห่งนี้กัน
หวูตงเฟยที่เงียบตลอดมา จู่ๆเขาก็เอ่ยปากขึ้นมาว่า เท่าแก่ ท่านมีปัญหาอะไรงั้นหรือ เท่าแก่ได้สติขึ้นจากความคิดของตน พร้อมกับแสดงสีหน้าเศร้าเล็กน้อย และตอบกลับไปว่า
ข้าต้องขออภัยท่านทั้งสามด้วย นายของข้าได้เก็บตัวมาเกือบอาทิตย์แล้ว ข้าเกรงว่าเขาคงไม่ออกมาเร็วๆนี้เป็นแน่
หลังจากที่กล่าวไป เท่าแก่ได้แอบสังเกตท่าทางของพวกเขาว่าจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง และเขาก็พบว่าท่าทางของทั้งสามคนดูค่อนข้างจะผิดหวังอย่างมาก เท่าแก่เป็นคนขี้สงสัย เมื่อเห็นท่าทางของพวกเขาทั้งสาม เขาก็ยิ่งอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หากมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกเขาทั้งสามคงไม่มาด้วยตนเองแบบนี้แน่ เท่าแก่มึนงงอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วนายน้อยเย่ของท่านล่ะ พวกเราทั้งสามก็อยากเจอเขาเช่นกัน หวังชินจี้เอ่ยปากถาม เท่าแก่มองอย่างรู้สึกผิดเล็กน้อยไม่ได้ยินคำถามนี้
พวกท่านทั้งสามนายน้อยเย่ได้กลับไปยังสำนักด้านหูตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ทั้งสามคนได้หันมาพูดคุยกันและแสดงท่าทางผิดหวังอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเจ้าหนุ่มนั่นจะพยายามซ่อนตัวจากพวกเรา จะทำอย่างไรกันต่อล่ะ ปล่อยให้เย่หยวนกลับสำนักแบบนี้นะหรือ บู่ตงเฟยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากนั้นเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า ท่านเฒ่าแก่โปรดอย่าวิตกกังวลเช่นนั้น ที่พวกเรามาในวันนี้ก็เพื่อมาส่งมอบป้ายตำแหน่งให้กับเย่หยวนก็เท่านั้น เนื่องจากเขาได้ผ่านการสอบเลื่อนระดับที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ และหากเขาไม่อยู่เช่นนี้ ข้าคงต้องฝากป้ายให้กับท่านแทน แล้วเมื่อเย่หยวนกลับมา ท่านก็จงมอบมันให้กับเขา ไม่ทราบว่าท่านจะสะดวกหรือไม่ เมื่อเฒ่าแก่ได้ยินเช่นนี้ เขาก็รู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก ที่นายน้อยของเขาไม่ได้ไปก่อเรื่องอะไรกับผู้มีอำนาจเช่นนี้ และอย่างน้อยในตอนนี้ นายน้อยของเขาก็มีตำแหน่งเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที แต่เฒ่าแก่ก็เริ่มสงสัยอีกครั้ง หากเป็นเพียงการส่งมอบป้ายตำแหน่งเฉยๆ แล้วเหตุใดขั้วอำนาจทั้งสามถึงมาส่งมอบมันด้วยตัวเองเช่นนี้ล่ะ หรือว่าเรื่องป้ายตำแหน่งอาจจะเป็นเพียงข้ออ้าง แต่แท้จริงแล้ว พวกเขาทั้งสามอาจจะมีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่ เมื่อคิดได้เช่นนี้ เขาก็รู้สึกว่ามันมีเค้าโครงความเป็นไปได้อยู่ เพราะนายน้อยเย่ของเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น อย่างมากก็ผ่านได้แค่ตำแหน่งผู้ช่วยฝึกหัดระดับต่ำเท่านั้น จึงไม่มีทางเลยที่ทั้งสามคนจะมามอบป้ายตำแหน่งด้วยตนเองแบบนี้ แต่หากเรื่องเย่หานเฒ่าแก่ก็พอที่จะเข้าใจได้ว่า พวกเขาทั้งสามคนคงอยากมาปรึกษาเรื่องโอสถของคฤหาสน์ดวงดาวที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้ เพราะเย่หานเป็นเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีตำแหน่งถึงระดับเซียนโอสถ เมื่อเฒ่าแก่ได้เชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆเอาไว้ด้วยกัน เขาก็พอจะเข้าใจสถานการณ์ขึ้นมาบ้างแล้ว เขาจึงรีบตอบกลับไปว่า
แน่นอนท่าน ข้าสะดวกแน่นอน ข้าเป็นเกียรติเหลือเกินที่จะได้รับมอบหมายจากท่าน ทันทีที่นายน้อยเย่หยวนกลับมาจากสำนัก ข้าจะรีบส่งมอบป้ายตำแหน่งให้แก่เขาเอง ชินจี้ ส่งมอบป้ายตำแหน่งให้เฒ่าแก่ วู่ตงเฟย กล่าวอย่างใจเย็น เออ ทำไมถึงไม่ไปส่งมอบด้วยตัวพวกเราเองล่ะ ในกรณีแบบนี้มัน หวังฉินจี้เผยสีหน้าที่ลำบากใจออกมา
ไม่จำเป็น เราไม่ควรไปสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนอื่นๆโดยไม่จำเป็น นี่เป็นกฎของสมาคม มันคงไม่เหมาะสมหากพวกเราไปปรากฏตัวที่สำนักด้านบูสาขารัฐฉิน การที่ไปสำนักด้านบูโดยไม่บอกกล่าวเช่นนี้ เจ้าคิดว่ามันไม่เสียมารยาทไปหน่อยหรือ วูตงเฟยกล่าว ดวงตาของหวังชินจีเบิกโตก่อนกล่าวขึ้นเล็กน้อย ท่านหัวหน้าใหญ่วู ท่านยังคงมองการไกลเช่นเคย เมื่อเสร็จสิ้นคำพูด หวังชินจีก็หยิบป้ายขึ้นมาและมอบให้กับเฒ่าแก่ทันทีพร้อมกล่าวว่า พวกเราทั้งสามขออภัยที่ทำให้ท่านต้องลำบากใจเช่นนี้ พวกข้าทั้งสามมีเรื่องจะขอร้องท่านเล็กน้อย โปรดอย่าได้เปิดเผยเรื่องป้ายตำแหน่งอันนี้เป็นอันขาด แม้ว่ามันอาจจะปกปิดได้ไม่นานก็เถอะ เฒ่าแก่สับสนอย่างมาก ทั้งทั้งที่มันเป็นเพียงแผ่นป้ายผู้ช่วยฝึกหัดแท้ๆ แต่เหตุใดท่านหัวหน้าทั้งสามถึงได้จริงจังขนาดนี้กัน อย่างไรก็ตาม ทันทีที่สายตาของเฒ่าแก่ ได้จับจ้องไปยังป้ายตำแหน่งบนมือของหวังฉินจี้ เขาก็เบิกตาโตขึ้นด้วยความตกใจ มันเป็นแผ่นป้ายสีฟ้าบริสุทธิ์ที่มีดาวสองดวงประดับอยู่ น่ะ นั่นไม่ใช่แผ่นป้ายของผู้ช่วยฝึกหัด ต้องมีการเข้าใจผิดเป็นแน่ บทที่เจ็ดสิบ ปฏิเสธการเยี่ยม อะไรกัน จะเจ้ากำลังจะบอกว่า ยี่หยวนสอบผ่านในระดับนักหลอมโอสถด้วยพลังเพียงอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับสี่เท่านั้นหรือ เจียงหยุนเหอตกใจจนนิ่งไปพักใหญ่ เมื่อได้ยินเฝินลั่วปิงรายงานมา ใช่แล้วท่าน ไม่ใช่แค่ผ่านการสอบระดับนักหลอมโอสถเท่านั้น แต่เขายังได้หลอมโอสถระดับสองขั้นเหนือฟ้าขึ้นมาอีก แถมในตอนนั้น ผู้อาวุโสก็ยังอนุญาตให้ตรวจสอบประสิทธิภาพของโอสถอีกต่างหาก โดยให้คนที่อยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับที่หนึ่งกินโอสถเม็ดนั้นเข้าไป และผลที่ได้คือ พลังของเขาได้เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน ไปสู่ระดับห้าทันที เฝินลั่วปิงได้รายงานทุกอย่างอย่างละเอียดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อะ โอสถ โอสถระดับสองทะ แถมยังเป็นขั้นเหนือฟ้าอีก จะ จากพลังระดับหนึ่งเพิ่มขึ้นไปยังระดับห้าเลยงั้นหรือ สมองของเจียงหยุนเหอได้รวนไปหมดแล้ว ในขณะนี้ทั้งหมดที่เฝินลั่วปิงรายงานมามันคือความจริงหรือนี่ เฝินลั่วปิงเป็นอาจารย์สอนอยู่ในสำนักด้าหมู่มาก็หลายปี แต่ไม่มีสักครั้งที่นางได้เห็นท่าทางของเจียงหยุนเหอที่สูญเสียความเยือกเย็นแบบนี้ มะ มันเป็นไปได้หรือไม่ว่า เย่หยวนจะเกิดมาพร้อมพลังจิตวิญญาณอันแข็งแกร่ง ถึงสามารถสอบผ่านในระดับนักหลอมโอสถได้เช่นนี้ เมื่อเจียงหยุนเหอได้สติ เขาก็เอ่ยปากถามไป แต่เฝินลั่วปิงก็ส่ายหน้าพร้อมตอบกลับไปว่า ไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของเย่หยวนไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น แต่ที่เขาสามารถหลอมโอสถระดับสองขั้นเหนือฟ้าได้ เป็นเพราะเขาได้ใช้วรยุทธ์การกลั่นแบบหยินหยาง ฮะ การกลั่นแบบหยินหยาง นี่เจ้าไม่ได้หลอกข้าใช่ไหม ข้าล้วนพูดแต่ความจริงทั้งสิ้น แถมความชำนาญของเขายังอยู่ในระดับ ตำนานชั้นฟ้าอีกด้วย แม้มันจะดูเป็นไปไม่ได้เลยก็ตาม แต่ทุกอย่างก็เป็นความจริงตามที่เฝินลั่วปิงกล่าวมาไม่ผิดเพี้ยน ขนาดตัวเฝินลั่วปิงที่เป็นคนกล่าวออกมาเอง ก็ยังไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขั้นตำนานชั้นฟ้า มันคือขั้นที่สุดจะหยั่งถึงได้บนโลกใบนี้ก็แทบไม่มีใครเลยที่สามารถก้าวขึ้นไปอยู่จุดๆนั้นได้เลยแม้แต่ระดับหัวหน้าในสมาคมนักหลอมโอสถก็ยังไม่มีใครสักคนที่ก้าวไปสู่จุดๆนั้นได้แถมยังเป็นความชำนาญในวรยุทธ์การกลั่นแบบหยินหยางอีกมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่ เจียงหยุนเหอตกใจจนนิ่งไปสนิททั้งสมองและร่างกายได้หยุดนิ่งไปชั่วขณะ เขาได้จ้องไปในแววตาของเฟินลั่วปิงครู่หนึ่งเพื่อยืนยันว่านางไม่ได้โกหกหรือว่าในตอนนั้นโชคจะเข้าข้างเย่หยวนมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเกินไป เมื่อได้ยินดังนี้เฟินลั่วปิงก็โต้กลับไปในทันทีว่าทุกการเคลื่อนไหวของเย่หยวนในขณะที่หลอมโอสถทุกคนต่างเห็นมาอย่างกระจ่างชัด แต่ก็ไม่มีใครทราบเลยว่าเย่หยวนไปเรียนรู้มาจากที่ใดถึงได้ทรงพลังเช่นนี้และมันก็เป็นไปไม่ได้เลยว่าอาจารย์จะเป็นพ่อของเขาเองในตอนนั้นข้าได้จับจ้องทุกกระบวนท่าของเขาและข้าก็มั่นใจอย่างมากว่านั่นเป็นฝีมือในระดับราชันโอสถแน่นอน อืมมีความเป็นไปได้แย่ละเจ้าบอกว่าหวังชินจี้และซุนเจียงหมิงก็รู้เรื่องนี้ใช่ไหมเจ้าเฒ่าพวกนั้นพวกเขาไม่ปล่อยเย่หยวนเอาไว้แน่เอาล่ะไปหาเย่หยวนกันเถอะ ทันทีที่เขากล่าวเสร็จเขาก็ตั้งท่าที่จะวิ่งออกไปเฟินลั่วปิงยิ้มและกล่าวว่าใจเย็นก่อนท่านหลังจากที่จบการสอบหนึ่งวันข้าก็ไปหาเย่หยวนในหอโอสถแต่ก็พบว่าเย่หยวนได้กลับมายังสำนักด้านหูตั้งแต่คืนวันสอบแล้วและข้าก็ยังทราบอีกว่า ในวันเดียวกันหัวหน้าใหญ่วูและผู้อาวุโสทั้งสองแห่งสมาคมนักหลอมโอสถก็ได้ไปหาเย่หยวนในตอนเช้าแต่ก็ต้องกลับไปมือเปล่าเนื่องจากเย่หานกำลังเก็บตัวส่วนเย่หยวนก็ออกเดินทางไปตั้งแต่เมื่อคืนและในท้ายที่สุดพวกเขาทั้งสามก็ทำได้เพียงฝากป้ายตำแหน่งให้แก่เฒ่าแก่ตระกูลเย่เท่านั้นเออเฒ่าแก่ตระกูลเย่นี่มันนิสัยอะไรกันเนี่ยเจียงหยุนเหอถอนหายใจด้วยความโล่งอกพร้อมกับระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ข้าละอยากเห็นหน้าตาแก่วูตอนนั้นจริงๆสีหน้าในตอนนั้นคงไม่สบอารมณ์เป็นที่สุดส่วนเย่หยงก็ช่างน่าสนใจจริงๆเขาสามารถอ่านสถานการณ์อย่างเฉียบขาดมิเช่นนั้นเขาคงไม่เลือกที่จะออกเดินทางในตอนกลางคืนแบบนั้นเป็นแน่ข้าคงต้องไปเยี่ยมเขาสักหน่อยแล้วเจียงหยุนเหอให้เฟินลั่วปิงเป็นคนนำไปยังที่พักของเย่หยวน และการไปเยี่ยมศิษย์ด้วยตัวเองแบบนี้จึงทำให้ทั่วทั้งสำนักวุ่นวายอย่างมากเนื่องด้วยสถานะของตัวเขาเองแม้จะเป็นแบบนั้นแต่เจียงหยุนเหอก็ไม่อาจเข้าพบเย่หยวนได้เนื่องจากตั้งแต่ที่เย่หยวนกลับมาถึงสำนักเขาก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องฝึกเจียงหยุนเหอเห็นแต่ลู่เอ๋อและเฒ่าแก่ที่อยู่ในห้องพักของเย่หยวนที่เฒ่าแก่มายังที่แห่งนี้เป็นเพราะป้ายตำแหน่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเขาจึงตัดสินใจเดินทางมายังสำนักด้วยตนเองเป็นการดีที่สุด ภายในห้องพักเย่หยวนเจียงหยุนเหอไม่รู้จักใครสักคนซึ่งแตกต่างจากเฟินลั่วปิง ที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี อาจารย์เฝินท่านมาหานายน้อยงั้นหรือใช่แล้วล่ะเอ๊ะแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ใดกันนายน้อยได้กล่าวไว้ว่าเขาต้องการจะทลายขีดจำกัดของตนเองดังนั้นเขาจึงเก็บตัวอยู่ในห้องฝึกตั้งแต่ที่กลับมาแล้ว แม้แต่เฒ่าแก่ที่เพิ่งมาถึงก็ยังไม่มีโอกาสได้พบนายน้อยเลย เจียงหยุนเหอสะดุ้งทันทีที่ได้ยินดังนั้นทลายขีดจำกัดอะไรกันเขากำลังหลบซ่อนจากผู้คนอยู่เป็นแน่ทั้งทั้งที่เพิ่งสำเร็จระดับสี่ไปแท้ๆแล้วมันเป็นไปได้อย่างไรที่จะทลายต่อในทันทีแม้ว่าการพัฒนาของเย่หยวนจะเร็วถึงเพียงใด แต่การที่จะทลายสองระดับภายในเวลาอันสั้นแบบนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้ยิ่งอยู่ในระดับที่สูงมันก็ยิ่งยากต่อการก้าวข้ามไปแถมการทลายจากอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับสี่ไปยังระดับห้ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆการบ่มเพาะพลังที่เร็วเกินไปมันอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ในอนาคตดังนั้นวิธีแบบนี้มันจึงไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่น้อยหรือว่าบางทีเย่หยวนอาจมีอาจารย์ที่มากไปด้วยฝีมืออยู่เบื้องหลังมิเช่นนั้นเขาคงไม่สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแบบนี้โดยไม่ส่งผลกระทบใดๆเลยดังนั้นเย่หยวนจึงหลบซ่อนตัวจากสายตาของทุกคนทั้งๆที่เขาเพิ่งจะประสบความสำเร็จมาแท้ๆแต่เหตุใดเขาถึงต้องหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนด้วยทำไมถึงไร้ความรับผิดชอบเช่นนี้เจียงหยุนเหอรู้สึกอับอายอย่างมากที่ถูกปฏิเสธในการเยี่ยมครั้งนี้ในคราแรกเขายังหัวเราะเยาะวูตงเฟยที่คว้าน้ำเหลวในการเข้าพบกับเย่หยวนแต่ก็ไม่คิดว่ากรรมจะตามสนองเขาเร็วแบบนี้เพราะในการมาเยี่ยมครั้งนี้เขาก็คว้าน้ำเหลวเช่นกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าการเก็บตัวฝึกฝนเพื่อทลายขีดจำกัดมันเป็นข้อแก้ตัวที่ยอดเยี่ยมเพราะเมื่อใดที่ผู้ฝึกได้เข้าสู่ห้วงแห่งสมาธิแล้ว บุคคลภายนอกนั้นห้ามขัดขวางการทลายขีดจำกัดเด็ดขาด นี่คือข้อห้ามที่ทุกคนต่างรู้กันทั้งนั้นแม้จะเป็นถึงผู้ที่มีอิทธิพลอย่างเจียงหยุนเหอก็ไม่อาจเข้าไปขัดจังหวะได้เฟินลัวปิงไม่คิดเลยว่าผลจะออกมาแบบนี้นางจึงกล่าวออกมาอย่างเสียดายว่าเออขออภัยที่ต้องรบกวนหลู่เอ๋อหากเขาออกจากห้องฝึกแล้วจงบอกเย่หยวนให้ไปหาท่านผู้อาวุโสเจียงที่ด้านหลังของหุบเขาคลื่นเมคาจะได้หรือไม่ลู่เอ๋อกระพริบตาเล็กน้อยพร้อมกับพยักหน้าไม่ต้องห่วงอาจารย์เฟินลู่เอ๋อจะจำเอาไว้ลู่เอ๋อเป็นเพียงเด็กสาวที่ไร้เดียงสานางหนึ่งซึ่งนางไม่เข้าใจความหมายที่เฟินลั่วปิงกล่าวไว้เลยแต่กลับกันเท่าแก่ที่อยู่ข้างๆรู้ดีว่าเฟินลั่วปิงกล่าวไปมันหมายความว่าอย่างไร ทั้งชีวิตของเท่าแก่ก็ต่างผ่านอะไรมามาก และร่างของเขาก็สั่นสะท้านทันทีที่ได้ยินชื่อนั้น พร้อมกับเหลือบไปมองเจียงหยุนเหอเล็กน้อย เท่าแก่ไม่คิดเลยว่า ผู้อาวุโสแห่งสำนักด้านหมู่อย่างเจียงหยุนเหอ จะมาขอเข้าพบกับนายน้อยของเขาเป็นการส่วนตัวเช่นนี้ ทันใดนั้นเท่าแก่ก็ได้นึกถึงเรื่องของหวู่ตงเฟยที่มายังหอโอสถเมื่อเช้านี้ เพื่อส่งมอบป้ายตำแหน่งด้วยตัวของเขาเอง เรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้น มันช่างน่าเหลือเชื่ออย่างมาก ทันทีที่เท่าแก่ได้เห็นป้ายตำแหน่งของเย่หยวนเท่าแก่ก็รู้ได้ทันทีว่า คนที่หวู่ตงเฟยตั้งใจจะมาหาไม่ใช่เย่หาน แต่เป็นเย่หยวน ทั้งชีวิตที่เขาคุมหอโอสถมานับสิบสิบปี เขาไม่เคยได้เห็น หรือได้ยินมาก่อนเลยว่า จะมีใครได้กลายมาเป็นนักหลอมโอสถด้วยพลังเพียงแค่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับที่สี่ แล้วก็ยังมีสองขั้วอำนาจที่มีอิทธิพลมากที่สุดมาเยี่ยมนายน้อยของเขาเป็นการส่วนตัวอีก ตุบ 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 ทั้งเจียงหยุนเหอและเฟินลั่วปิงได้ค่อยๆเดินห่างออกไป เมื่อเห็นเช่นนั้นเท่าแก่ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ นายน้อยเย่ในตอนนี้มันช่างแตกต่างกับในอดีตอย่างสิ้นเชิง จากเศษขยะได้กลายมาเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆแห่งรัฐฉินทั้งหมด แม้แต่สองขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่อย่างเจียงหยุนเหอและหวู่ตงเฟย ก็ต่างห้ำหั่นกันเพื่อแย่งชิงตัวนายน้อยของเขา โอ้หลู่เอ๋อในที่สุดทายาทตระกูลเย่ของเราก็กลายมาเป็นอัจฉริยะ ในอดีตข้ากลับเข้าใจผิดในตัวนายน้อยของข้ามาโดยตลอด กลับกันลู่เอ๋อได้กระตุกริมฝีปากบางๆของนาง พร้อมกับกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ก็ใช่นะสิ นายน้อยของลู่เอ๋อเป็นอัจฉริยะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แค่เขาเพิ่งจะแสดงฝีมือออกมาเท่านั้นแหละ เท่าแก่มองไปยังลู่เอ๋อแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรใดๆ